สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนนะคะในเรื่องตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นตกของกลุ่มดาวนะคะ อ่าตัวชี้วัดนะคะก็คือ ใช้แผนที่ดาวนะคะ ระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ แล้วก็อธิบายรูปแบบเส้นทางการขึ้นและการตกของกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ ในรอบปี ว สามจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง นะคะ เรามาทบทวนความรู้จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่งการขึ้นตกของดวงดาวนะคะ เป็นปรากฏการณ์ดาวขึ้นดาวตกนะคะ เป็นผลสะท้อนจากการหมุนรอบตัวเองของโลก ซึ่งหมุนจากทิศตะวันตกนะคะ ไปทิศตะวันออกของโลกนะคะ เมื่อหมุนรอบตัวเองนะคะ จะหมุนรอบแกนที่ผ่านขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะคะ แกนที่ผ่านขั้วโลกเหนือนะคะ จะชี้ไปยังขั้วชี้ฟ้าเหนือนะคะ ซึ่งมีดาวเหนืออยู่ใกล้ๆ ดังนั้นเมื่อโลกหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะ ดาวจึงวนเป็นวงกลมรอบดาวเหนือนะคะ โดยวนจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ อันนี้เรามาดูเส้นทางการขึ้นตกของดาวนะคะ อันนี้เป็นจุดเหนือศีรษะค่ะ อันนี้เป็นขั้วฟ้าเหนือนะคะ อันนี้เป็นเส้นขอบฟ้า ก็จะมีทิศใต้นะคะ อันนี้เป็นทิศเหนือ อันนี้เป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะ ตำแหน่งของเส้นทางการขึ้นตกของดวงดาวนะคะ ก็คือจุดสูงสุดนะคะ บนท้องฟ้าที่ตรงกับศีรษะ จะเรียกว่าจุดเหนือศีรษะ ท้องฟ้ารอบๆตัวเรานะคะ ที่อยู่ตรงกับระดับสายตา เรียกว่าเส้นขอบฟ้า เรามาดูการหาตำแหน่งของดาวเหนือนะคะ ดาวเหนือจะอยู่ตรงตำแหน่งขั้วฟ้าเหนือ คนในซีกโลกใต้นะคะ จะมองไม่เห็นดาวเหนือเลย แต่คนในซีกโลกเหนือนะคะ จะเห็นดาวเหนือตลอดทั้งคืนเลยค่ะ อันนี้เป็นขั้วฟ้าเหนือก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นขั้วฟ้าใต้ สุด อันนี้คือเส้นสุริยวิถี อันนี้เป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้า ดาวเหนือนะคะ ถ้าต่อเส้นสมมตินะคะ ที่แกนโลกจากขั้วโลกนะคะ ขึ้นสู่ท้องฟ้าจะผ่านดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่าดาวเหนือนะคะ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีตำแหน่งประจำที่ขั้วฟ้าเหนือนะคะ เป็นดาวฤกษ์ที่ปรากฏอยู่ณตำแหน่งเดิมไม่มีการตกลับขอบฟ้าเลยนะคะ จึงใช้ประโยคในการบอกทิศทาง แล้วก็บอกละติจูดของผู้สังเกตนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นภาพตำแหน่งดาวเหนือนะคะ อันนี้เป็นทิศเหนือ ดาวเหนือก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือกลุ่มดาวหมีเล็ก อ่า อันนี้เป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองค่ะ การขึ้นแล้วก็การตกของดาวจระเข้นะคะ หรือดาวหมีใหญ่ อันนี้ขึ้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อันนี้ตกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ การสังเกตกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะคะ จำเป็นต้องมีเครื่องมือพื้นฐานที่เรียกว่าแผนที่ดาววงกลมนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นกระดาษสองใบ คือแผ่นแผนที่ดาวนะคะ แผ่นล่างอ่ะ และแผ่นขอบฟ้านะคะ ก็คือแผ่นบนที่ซ้อนทับแล้วก็ยึดติดกันตรงจุดศูนย์กลางนะคะ ด้วยตาไก่ จึงทำให้แผ่นกระดาษทั้งสองนะคะ หมุนได้อ่ะ โดยแผ่นแผนที่ดาวนะคะ จะมีดาวเหนือเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ หรือว่าขั้วโลกหมุนท้องฟ้านะคะ อยู่ตรงตาไก่ ซึ่งอยู่ปลายของกลุ่มดาวหมีเล็กนั่นเองค่ะ บริเวณจุดกึ่งกลางรัศมีนะคะ จะเป็นวงกลมเส้นทึบ เรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะ กลุ่มดาวที่อยู่ภายในเส้นศูนย์สูตรฟ้าจะถือว่าอยู่ในซีกโลกเหนือนะคะ กลุ่มดาวที่อยู่ภายนอกเส้นศูนย์สูตรฟ้าออกไปนะคะ ถือว่าอยู่ในซีกโลกใต้นะคะ บริเวณใกล้กับเส้นศูนย์สูตรฟ้านะคะ จะพบเส้นสุริยวิถีนะคะ แสดงเป็นเส้นปะนะคะ รูปวงกลมที่มีกลุ่มดาวจักรราศีนะคะ ทั้ง สิบสอง กลุ่มปรากฏอยู่เหนือเส้นปะนี้นะคะ ตามช่วงเวลาแล้วก็วันที่เดือนที่เป็นสเกลนะคะ อยู่ตรงขอบของแผ่นแผนที่ดาวค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณแถบวงแหวนสีเทา ยังแสดงบริเวณกาแล็กซี่ทางช้างเผือกด้วยนะคะ แผ่นขอบฟ้านะคะ เป็นแผ่นกระดาษรูปวงกลมนะคะ ที่เจาะช่องกลาง แสดงอาณาเขตของท้องฟ้านะคะ โดยเส้นขอบฟ้าที่ปรากฏจะแสดงทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศใต้นะคะ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ตรงขอบของแผ่นขอบฟ้านะคะ แสดงช่วงเวลาเป็นชั่วโมง แล้วก็นาทีนะคะ โดยแสดงสเกลละ สิบ นาทีค่ะ อันนี้เป็นแผ่นแผนที่ดาวนะคะ อันนี้เป็นแผ่นแผนที่ดาวแผ่นล่าง อันนี้เป็นแผ่นแผนที่ดาวนะคะ แผ่นบน การบอกตำแหน่งของดาวนะคะ กลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศีและวัตถุใดๆบนท้องฟ้านะคะ ใช้ระบบพิกัดขอบฟ้าเป็นระบบในการวัดตำแหน่งของวัตถุต่างๆนะคะ บนท้องฟ้า โดยถือเอาตัวของผู้สังเกตนะคะเป็นจุดศูนย์กลางของทรงกลมท้องฟ้า และมีการกำหนดจุดนะคะเป็นเส้นสมมุติบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ทรงกลมท้องฟ้านะคะ ดังภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ แสดงให้เห็นตำแหน่งของผู้สังเกตนะคะ ที่อยู่จุดกึ่งกลางของทรงกลมท้องฟ้านะคะ โดยมีทิศทั้งสี่ทิศนะคะ คือทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะคะ จุดเหนือศีรษะเป็นตำแหน่งสูงสุดของทรงกลมท้องฟ้านะคะ ที่อยู่เหนือศีรษะของผู้สังเกต จุดใต้เท้านะคะ เป็นตำแหน่งต่ำสุดของทรงกลมขอบฟ้า ที่อยู่ใต้เท้าของผู้สังเกตนะคะ เส้นขอบฟ้าคือแนวที่ท้องฟ้าจรดกับพื้นดิน หรืออีกในหนึ่งคือเส้นวงกลมใหญ่บนทรงกลมนะคะ ที่อยู่ห่างจากจุดเหนือศีรษะทำมุม เก้าสิบ องศากับแกน กับแกนหลักของระบบขอบฟ้านะคะ และเส้นเมริเดียนนะคะ เป็นเส้นสมมติเป็นเส้นสมมุติบนทรงกลมท้องฟ้าในแนวเหนือนะคะ และใต้โดยลากผ่านจุดเหนือศีรษะเรานั่นเองค่ะ การบอกตำแหน่งของดาวนะคะ กลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศีนะคะ และวัตถุต่างๆนะคะ จึงอาศัยบอกตำแหน่งจุดแล้วก็เส้นสมมุติข้างต้นนะคะ การกำหนดมุมในระบบพิกัดท้องฟ้าประกอบด้วยมุมสองชนิดนะคะ ก็คือ มุมเป็นมุมในแนวราบนะคะ ที่วัดจากทิศเหนือ ก็คือศูนย์องศา ไปตามเส้นขอบฟ้านะคะ ในทิศ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ผ่านทิศตะวันออก เก้าสิบ องศา ทิศใต้จะทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทิศตะวันตกจะทำมุม สองร้อยยี่สิบ องศา แล้ววนกลับมาที่ทิศเหนืออีกครั้งนะคะ จะทำมุม สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ มุมทิศนะคะ จึงมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะคะ และมุมเงยในแนวดิ่งซึ่งวัดจากเส้นขอบฟ้า ศูนย์ องศา ไปยังจุดเหนือศีรษะก็คือ สี่สิบ องศานะคะ มุมเงยจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าสิบ องศานะคะ ดังเช่นดาวในภาพนะคะ ที่มีพิกัดขอบฟ้า เป็นมุมทิศ สองร้อยห้าสิบ องศานะคะ และมุมเงย สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เป็นการใช้มือในการประมาณค่าของมุมเงยนะคะ สังเกตดาวบนท้องฟ้า ถ้าเราทำมือแบบนี้นะคะ จะได้ ยี่สิบสอง องศา อ่า แบบนี้จะได้มุมเงย สิบห้า องศา อ่า อย่างนี้จะได้มุมเงย สิบ องศา อันนี้คือมุมเงย ห้า องศา อันนี้เป็น สี่ องศา สอง องศา และ หนึ่ง องศานะคะ นักเรียนลองทำ ลองทำตามภาพนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ การหาตำแหน่งของดาว
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ เราได้รู้จักวิธีหาตำแหน่งของดาวจากการหาค่าของมุมเงยโดยการใช้มือของตัวเองกันไปแล้วแต่ค่าที่หาออกมาได้นั้นก็ยังไม่แม่นยำนะคะ เอ แล้วอย่างนี้น้องๆ คิดว่ายังจะมีวิธีใดอีกบ้างไหมเอ่ยที่จะทำให้เราสามารถระบุตำแหน่งของดวงดาวได้แม่นยำมากขึ้น ว่าไงคะ น้องๆ คิดกันออกหรือยัง ถ้ายังคิดไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับเจมส์ได้เลยค่ะ
อ้าวเจมส์ตื่นแล้วเหรอ สงสัยเมื่อคืนจะดูดาวกันดึกไปหน่อย ถึงได้นอนตื่นสายแบบนี้ แหมก็เพลินดีนี่ครับพ่อ ผมยังคิดอยู่เลยว่าคืนนี้จะชวนพ่อออกไปดูดาวด้วยกันอีกนะครับเนี่ย ได้สิ นี่เจมส์ก่อนที่เราจะไปดูดาวกันคืนนี้ พ่อมีอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราศึกษาเกี่ยวกับตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้าได้แม่นยำขึ้นมาแนะนำด้วยนะ เอ แล้วอุปกรณ์ที่พ่อว่านี่คืออะไรเหรอครับ แผนที่ดาวน่ะ แผนที่ดาวนี่เหมือนพวกแผนที่ทางหลวงหรือเปล่าครับ ก็มีส่วนเหมือนกันตรงที่เป็นแผนที่แสดงตำแหน่งเหมือนกันนะ แต่แผนที่ทางหลวงแสดงตำแหน่งของสถานที่ ส่วนแผนที่ดาวจะแสดงตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่แผนที่ดาวจะแสดงเฉพาะตำแหน่งกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นนะ เอ๊ะ ทำไมถึงแสดงได้เฉพาะตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นล่ะครับ สาเหตุที่ไม่แสดงตำแหน่งกลุ่มดาวเคราะห์ เป็นเพราะกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แผนที่ดาวจะแบ่งครึ่งทรงกลมของท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน คือ ฟ้าทางทิศเหนือและฟ้าทางทิศใต้ โดยจะมีเส้นแบ่งซึ่งจะลากจากขอบฟ้าทิศตะวันออกไปตามความโค้งของทรงกลมท้องฟ้าผ่านจุดเหนือศีรษะไปยังขอบฟ้าทิศตะวันตก
ช่วงนี้ชี้แนะ
การแบ่งฟ้าทิศเหนือและฟ้าทิศใต้สามารถดูได้ง่ายๆโดยสังเกตจากลักษณะ ถ้าเป็นฟ้าด้านทิศเหนือจะมีลักษณะคล้ายคนหน้ายิ้ม หากเป็นฟ้าด้านทิศใต้จะมีลักษณะคล้ายคนหน้าบึ้ง
บนแผนที่ดาวนั้นจะมีเส้นบอกตำแหน่งต่างๆ ทั้งเส้นแสดงทิศ องศามุมเงย และเส้นขอบฟ้า ซึ่งการวัดค่าองศาของมุมเงย เพื่อหาตำแหน่งของดาวจากการอ่านแผนที่จะแม่นยำกว่าการใช้มืออีกด้วยนะ พ่อครับ แล้วแผนที่ดาวนี้ใช้ยังไงล่ะครับ ใจเย็นๆก่อนเจมส์ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการใช้ เรามารู้จักส่วนประกอบของแผนที่ดาวกันก่อนนะ เวลาดูจะได้ไม่งง จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะครับ ได้สิ แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งแผ่นดาวนั้นจะแสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆ ส่วนบริเวณขอบจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน ส่วนซองใส่แผ่นดาวนั้นจะถูกเจาะเป็นช่อง เพื่อไว้แสดงเขตพื้นที่ท้องฟ้า เส้นขอบฟ้าและทิศ ที่บริเวณขอบจะเป็นเสมือนนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด หนึ่งขีดละสิบนาที อ๋อ พอรู้ส่วนประกอบแบบนี้แล้วทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลยล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ถ้าเข้าใจแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เจมส์อยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ วิธีการใช้งานใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตั้งวันเวลาที่เราต้องการจะดูดาวก่อน โดยหมุนปฏิทินและนาฬิกาบนแผนที่ดาวให้ตรงตามวันเวลาที่เราต้องการจะดู เมื่อตั้งวันและเวลาเสร็จแล้ว เราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือ แล้วทิศใต้บนแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้ของภูมิประเทศจริง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เราต้องการจะดูแล้วล่ะ อ้อ ยังมีข้อสำคัญอีกอย่างนะเจมส์เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเวลาให้หมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาที่เราต้องการจะดู อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ในเมื่อตอนนี้ก็รู้วิธีการใช้แผนที่ดาวแล้ว เดี๋ยวลองทำให้พ่อดูหน่อยสิ ได้เลยครับพ่อ ผมกำลังอยากลองอยู่พอดี งั้นก็เริ่มเลย สมมุติถ้าเราต้องการดูดาวในเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ ห้า เดือนมกราคม เราจะต้องหมุนแผนที่ดาวยังไง เราก็จะค่อยๆหมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกา ให้สเกลของเวลาตรงกับเวลา ห้านาฬิกา และให้สเกลของปฏิทินตรงกับวันที่ ห้า ของเดือนมกราคมครับ ดีมาก แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ จากนั้นเราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า ให้ทิศเหนือและทิศใต้ในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้จริงๆ เท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวของวันที่เราต้องการจะดูแล้วครับ เก่งมากเจมส์ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เจมส์ก็คงจะหาตำแหน่งของกลุ่มดาวได้เองแล้วนะ แน่นอนอยู่แล้วครับพ่อ
น้องๆ คะ เรามาทำกิจกรรมสนุกๆ กันหน่อยดีกว่า น้องๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันดีกว่า กดที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบนี้กันแล้วนะคะ น้องๆ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แผนที่ดาวคือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเท่านั้น จะไม่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ เนื่องจากกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา น้องๆ คะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดทดสอบความรู้ความเข้าใจที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวกันเลยค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแผนที่ดาว แผนที่แสดงตำแหน่งของดาวฤกษ์บนท้องฟ้า แผนที่แสดงตำแหน่งของดาวเคราะห์บนท้องฟ้า แผนที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวทั้งหมดบนท้องฟ้า แผนที่แสดงตำแหน่งของดวงจันทร์และกลุ่มดาวเคราะห์บนท้องฟ้า ดาวถูกต้องเกี่ยวกับการใช้แผนที่ดาว แหงนแผนที่ขึ้น ให้ทิศเหนือในแผนที่ตรงกับทิศใต้ภูมิประเทศ แหงนแผนที่ขึ้น ให้ทิศเหนือในแผนที่ตรงกับทิศเหนือภูมิประเทศ แหงนแผนที่ขึ้น ให้ทิศเหนือในแผนที่ตรงกับทิศตะวันตกภูมิประเทศ แหงนแผนที่ขึ้น ให้ทิศเหนือในแผนที่ตรงกับทิศตะวันออกภูมิประเทศ ในแผนที่ดาวเขียนไว้ที่ใด บริเวณเส้นขอบฟ้า บริเวณจุดเหนือศีรษะ รอบขอบของแผ่นดาว รอบขอบของซองใส่ดาว ที่ดาวจึงไม่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดาวเคราะห์มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ดาวเคราะห์เปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา ดาวเคราะห์มีจำนวนมาก จึงไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ทิศ เวลา วันที่ ทิศ วันที่ เวลา วันที่ เดือน แผนที่ดาว คือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเท่านั้น จะไม่แสดงตำแหน่งของดวงจันทร์และดาวเคราะห์ วิธีการใช้แผนที่ดาว อันดับแรก ตั้งเวลาและวันที่ให้ตรงกับวันที่ต้องการดูดาว โดยการค่อยๆหมุนแผนที่ดาวไปเรื่อยๆ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นแหงนแผนที่ดาวทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือและทิศใต้ในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้จริง แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งบริเวณขอบของแผ่นดาวจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน แผนที่ดาวจะไม่มีตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ เพราะกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา ซองใส่แผ่นดาวจะแสดงทิศและนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด ซึ่งหนึ่งขีดจะเท่ากับสิบนาที วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะน้องๆ พบกันในคาบเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ
ร่วมด้วย
อ่าครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะมาทำ ซึ่งทำเป็นการบ้านนะคะ จะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าอ่าและ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามอ่านักเรียนครูขออภัยค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะคะอ่าและอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองค่ะ อ่าคำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะบันทึกผลการทำกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักถามไลน์ส่วนตัวครูได้หรือว่าจะสอบถามในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ